อังเดี๋ยวค่อยทำกินให้พ่อนิ่มก่อน ค่อยให้เขาแล้ว ขอบคุณเช่นกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะ นี่นะคะกินข้าว ค่ะ
ตอนนี้พ่อฟื้น
อ่ะ เอาให้ไอ้ไอ้นั่นกินแล้วของค่อยป้าไอ้บายบ้านชงให้นะ
ไม่ลง
ขอบคุณเช่นกันนะคะขอบคุณนะคะ มานี่ก็จะพาทำ
โยจับ
กับข้าวอีกแล้วนะคะ
ใส่เพลงนะ
เช้านี้ก็จะทำ ผสมปูนอีกแล้วนะคะโจ้กกอก
กำลังคนอยู่เดี๋ยวเราต้องลุ้นต่อไปนะครับ ว่าจะผสมได้ไหมนะครับ โอเคขอบคุณที่รับชมครับ
อืมค่ะ เดี๋ยวก็จะ คนให้ก็ได้เด้อตอนเช้าเช้าๆนี้เนาะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็หามา แล้วก็หามา แล้วแล้ว ตกลง
เมื่อวานนี้ขอบคุณหลาย
ส่วนทางนี้ก็กินข้าวนะคะไม่มาตรงมาต่อย
ค่ะ
แต่น่าอร่อย
โซนทางนี้ก็กำลังจะผสมปูนเนาะ นี่ก็กินข้าวนะคะ นี่ก็ทำ โยกก็จะผสมปูน
ตกเลยตอนนี้เหรอ
อ่ะแดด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  เดี๋ยวเราก็จะมาช่วยกันช่วยกันเนาะผสมช่วยโจ้ก็ได้เนาะ ตอนนี้ให้โจ้ทำก่อน
อะไรอีกแล้ว
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เมื่อคืนนี่ว่ามันสามสี่รอบผมจะไปนอน
นอนไร ว่าก็ว่ามาแอบดูนะ
แอบบ่อยู่
แอบดูอยู่นอนไรให้เอฟ
นอนลงบ่หล่นลับเลย
ซี ดู
ลุกมาต่อ อันนี้ไต่อยากกันอยู่ว่าไต่น่ะ
ตีสี่ แอบเข้าดูอ้าวพากันดูอ้าวยังไม่ลงไหลอยู่
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ตอนนี้ผสมปูนนะคะ
อันนี้เงิน ปีนึงจะได้ไปนอน
แอบดูอยู่โอ้ว่าอีพวกลงไลแล้วก็ยังไม่ลงอยู่เนาะอุตส่าห์แอบนอนแอบดู
บ่
ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ผสมปูนนะคะนี่เราก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะ
คุยกันเอง
ครับตอนนี้ก็กำลังผสมปูนครับ พอ
ไปเลยบอกโจ้
พอพอพอก่อน
ช่วยโยกก่อนสักหน่อย
เออพอก่อนเออ
ได้เปียกมา
คือคือก็แอบดูอยู่
อ๋อ
บอก บอกจะบอก
มันได้ได้นอนอยู่นั่นแหละ
เออบอกอยู่ลงไลน์ได้แล้วอุตส่าห์จะบอกให้ลงไลน์เฮ้ย
ลงได้เลยบ่หง
เดี๋ยวตอนเช้าขอพักก่อนนะครับผม ปวดเอวปวดตูดมาก
ยิ้มก็อุตส่าห์ว่าลงไลน์ได้แล้วคนก็งงแล้ว หลับจุ้ยบอกอุตส่าห์พิมพ์มาบอกลงไลน์เถอะ
อืม
มีลงหลับจุ้ย
ดูแม่บุญถินไปก่อนนะครับผม
อืม
ไม่ลงไลฟ์สักที
อืม
พอกระแตดูหมดไม่ลงไลน์
ไม่ลงไหลเลยเนาะ เพราะคนเยอะเนาะ
เอานอนหลับ
หลับ
อ้าวลงมันนอนหลับเลยบอกลุกขึ้นไหลแล้วก็หลับบอก
หลับคาโซฟาไง
เว้า หน่อยหนึง
หลับลุย
อ้าวอีพ่อฟื้นเก่ง พ่อฟื้นทำเก่ง แล้วก็ผสมนิดๆหน่อยๆเนาะ
เด้อ
เอาฝนตกวันนี้ทำไมไม่ได้เอาไปใส่น้ำ โอ้
เอามันกระโยดลงหั่นแหละเนาะ
น้ำฝนเยอะเนาะเพราะเมื่อวานเราก็ใช้น้ำฝนทั้งวัน นี่นะคะ
อันนั้น
ผสมปูนใส่
จะได้ใกล้
อ้าวก่อเรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้
ส้มตำเฉย
ก็พอดีพอดี
ตัวนี้ลงปูนอยู่นะครับผม
ยังไม่มีคน
ทำช่วยกันคนละไม้ละมือนิดๆหน่อยๆเนาะใครทำ
พอมีน้ำตรงนี้เยอะก็สบาย
เพราะว่าน้ำมัน มันก็ใช้ได้อยู่เนาะน้ำฝนก็มีทุกวันฝนตก
ได้แล้ว
ขนาดน้ำขวดหน่อยเขาก็ยังกินบ่หมด
โอ้ยกินน้ำมื้อเช้าเดี๋ยวเที่ยงก็บ่ละ
ไอ้รออีโพเขากินลำน่ะ น้ำน่ะ
นี่นะคะ
กระเป๋าใครวะเอาไปขาย
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะมาดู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 นะ
จิมมันนกอะไรนะ พี่จิมนกอะไรนะพี่เอ็มพี่จิมอะ
แต่แต้ว
ไม่
นกแต่แต้วจะเวท
นกแต่แต้วที่ไหน อะไรเจ้าเจ้าน่ะ
นกเจ้าโคก
ผลไม้ล้างปากนะ
อืมก็จะได้ที่แล้วเนาะ เพราะว่ามันดินมันเปียกอยู่เนาะ
ยังไม่เห็นพี่จิมเลย
อืมเป็นเด็กโย ขนาดใช้น้ำชนิดก็ยังเหลวอยู่เลย
ก็จะเข้ากันแล้ว เยอะแล้วแล้วเนาะ พอด
ใช้น้ำหีลายอ่ะนะ
มีใส่เปียกพร้อม
อืมใช่น้ำ
ได้เป้พอเอาน้ำใส่หลายแหละนะ
มีไหนน้อยเดียวนึงนะ
อู้ย เด็กน้อยเดียวมันเลิกแล้วซ้ำนี้
เอาเอา
ใครไปกินที่วัด
เอาเอาเอาใช่เนาะ
เออเอาใส่ใส่อีก
ใส่ละเอียดมันยัง
ว้ายพ่อเก็บวัดบอกวันนี้
ใช่จะคูเนาะ
ใส่ใส่
ใส่คูณมันเบิ่งก่อน มันยังดำอยู่นี่คูณหลายก็ใต้
ใส่คู่หนึ่ง
กิน
ว่านี่เขาแป้งบอก
ไปหาเข้าวัดอ่ะตอนที่ตรงตรงเรือดอกหาเนี่ย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
ที่กับเจ้าอาวาสไปอย่างนี้เลย
อืม ตรงโน้นก็กินข้าวนะคะ
อืมดี
ฝั่งนี้ก็กินข้าว
ยีหลอกจ้อย
คือชาวมากก็ ขับรถไฟฟ้าสามล้อเนี่ย รับของกระพะแล้วก็ ร่างบาทร่างนั้นนะขึ้นแล้วแล้วก็ออกมา
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
ว้ายถามมากระทะยกเพิ่นเด้อ
ฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ ช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะตอนนี้กินข้าวค่ะ
ปลดตำแหน่งเพิ่นกลางอากาศไปแล้ว
ถ้ายกเอาที่ไหนหมด
กินข้าวนะคะบางท่านก็กินข้าวบางท่านก็กินส้มนะ <laughs> โอ
มามาบอกคืออยากดำเลยแท้คือ้อยากใหญ่เลยแท้เขาว่า
นี่นะคะ กินไม่เหมือนกันเนาะ
จักบ่ว่าดิคอยปิดไฟเดี๋ยวแล้ว ห้า โดนตีบ่ได้เหรอ เราอากาศ
ตำบักฮุงแต่เช้า
มาเลยจ้า
บาดปาดปาดกินตำบักฮุง
โอ้ย ไปไปกินข้าวแล้วแล้วกลับแล้ว
<laughs>
เฮ้ย
เราไปหาเห็ด
ฝ้าไปหาเห็ดหาหอนไหนเห็ดออกหลายหลาย
ลงสีนี่มีแต่หมักหินเลยเนาะ
เดี๋ยวลาครับผม
มันลึกอีหลี
คนกินแล้วก็บ่เบิ่ง
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะขอบพระคุณ
มันกระโดดลงสีหมดเลย
โทษคนกินเด้อ
มากๆค่ะ
ปล่อยให้มัน
ข้าวนะเราเกี่ยวอยู่ทุ่งนา
ปล่อยให้มันแห้งๆจักหน่อยก่อน
เราไม่ได้เกี่ยวที่หนทาง มันน่าจะมีแค่ขี้ดิน
ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะเช้านี้เนาะขอบพระคุณมากๆค่ะ
ไม่ใช่ว่ามีก้อนหิน น้องพี่จิมเนาะ
ข้าวสอบเกษตร
สวัสดีค่ะ